ท่าน พ่อมึงอยู่ไสนี่ ไส
นู่น
อยู่ไส
เทิง
โอ้ ไส เดี๋ยว มันขึ้นไปหยังล่ะฮะ
เอาตัดอัน
โอ้ ตัดหญ้าใหม่ ไป ไป ไป
แล้วก็สิไปเอามิมต่อบ่ทีนี้
ไปย่างให้เบิ่งพ่อมึงดู
แต่แอม
ฮะ
ตัดแล้วก็สิไปเอามิมต่อ
ไปเอาไส
เอ้ย มันเป็นมิม
มื้อนี้มันสิไป
ไปเอาพ่ออยู่ไส
มันสิไปเอามิมไปข่วงแหครับ
สอนพี่เหรอ เอาแหไปนั่นสั่น
เอาก้อนหมากม่วงไงจะได้สา
สวยงามไปคิดโก
หมากม่วงมันสิบ่หล่นเบิดดอกโก มันหักวะ มันครับ โอ้ย หมากม่วงหล่น โอ้ย เสียดายหมากม่วงวะโก้ เฮ็ดจั่งใด๋ หมากม่วงกำลังสิสุกเด้นี่ นี่ครับ หัวหน้าเจ๊กมัน คือบ่ปาให้มันสุกก่อน ฮะ แม่นวะ ง่าหัก หักก็เอาลง
เอาไปกินส้ม
ใส่ ใส่ ใส่ของมึงฮะ
เอาไปกินส้ม
โอ้ มันบ่แม่นหมากม่วงกินส้ม
มะม่วงดิบ
หมากม่วงกินสุกอันนี้หั่น เออ <laughs> มึงตำเกลือใส่กระสอบเพิ่น มึงสิกินเบิด นี่ครับ โอ้ มันหัก โอ้ มันหักใส่ระแนงอันนี้แม่โก้ พี่ พี่ นี่ ระแนงหักเบิดครับ ง่าหมากม่วงง่าเดียวนี่ มือลมพายุอะเนาะโก้เนาะ เออ นี่ตัดเอาไอ้นั้น ตัดง่าน้อยๆ มันออกมาก่อน โอ้ มันลิ ง่ามันลิ นี่ครับ ฮอยมันลิ นี่ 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 พี่น้อง อันนี้ นี่ นี่ โอ้โห หล่นเต็มเลย แต่ท่าน เก็บ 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 โอ้ ใผอยากกินหมากส้มมาเอาเด้อครับ พุ้นน่ะ อ้าวฮู้ เอา ใส่ลงมา น่ะ เจ๊กโยนลงอย่างเดียว บลึ้ม ฮะ
ผู้ใดสิมาเอาก็มาเอาเลยครับ
ผู้ใดสิมาเอาก็มาเอาเด้อ เพิ่นว่า ครับ หมากม่วงมันกำลังสิสุก ลมมาครับ เสียดายขนาดพี่น้อง
เรียบร้อย
ไปได้ไหม ไปช่วยพ่อฮะ ฮะ ไปช่วยพ่อพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปดึง ดึง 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 นี่ นี่ครับ
เหี่ยไปเลย
เหี่ยไปเลย เออ ฮะ เออ ระวังสายไฟเด้อเจ๊กเด้อ มันมีสายไฟอยู่พี้ล่ะ
โอ้ย แม่งเยอะสุดท้ายเลย
แต่ว่าหมากม่วงมันมากองอยู่สายไฟพี่เบิดโก้ อะไร
เอาไปเก็บ
โอ้ บีเอ็ม บีเอ็มมาเอาถุงมาให้ใส่ มา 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 สอย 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 ฮึบ นี่ครับ อุ้ย เหลืออีกง่าหนึ่ง เรียบร้อยครับ ฝีมือหัวหน้าเจ๊ก นี่ เกียงมินลิ้นนี่ ตันออกสักวัน ง่าใหญ่ลงมาแล้ว นี่ครับ แพ้อยู่ แพ้ แพ้อยู่ พักเข้าไปใกล้ อ้าว จบเกมครับ